สบายดีพี่น้องชมวันนี้กระซิบกระปั้นเลยทีลาเมื่อแล้ววันนี้กินข้าวหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มฝากท้องน้ำสะอ้นแก่แล้วก็ทิได้กรับนปะเพื่อนแล้วฝากซองเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนอุตส่าห์เอาเป็ดมาฝากเฮ็ดมาเป็นปีแล้วอิ่มแซ่บบ่อิ่มแซ่บแบบบ้านๆเป็นภาษาไทยเด้อจ้าฝากมาเด้อพี่น้องเด้อ เห the so so right right so, um, ็ดมาโดนแล้วมันบบมีคนติดตามก็เลยมาหาสาวอ้นน้อยเห็นติดตามติดตามพ่นมาตลอดเพ้คนเฮ็ดทำอิดล้วกะเมื่อนี้ก็มีโอกาสดี่นมามาหาไสแล้วกะอันนี้ก็ยุไสปทองก็ได้มาหาเพิ่นเนาะอยู่ใกล้ใกล้ไก่ยู่เอาไก่ละมาเจ็ดสิบกัวพี่น้องเจ็ดสิบกัวกิโลสิบเจ็ดสิบปลายเจ็ดสิบปลายกิโลคนมากะทางกะ ยากปิดคุมเป็นบ่อทางแดงพี่น้องทางคีฟุนสองสองสมองปลายไปแหละแต่แต่เซบะทองมาบ้านอ้นนี่ก็ไรก็ถือผ้าคาท้องอยู่ชื่ผ้าอยู่ก็มาอันยังมาพี่น้องเดี๋ยวก็ฝากติดตามเพคุนเดจ้าขอบพระคุณเอฟซีมัสสคูลสุขคนที่ให้กำลังใจที่เป็นแรงผลักดันเดจ้าฝากช่องอิ่มแซ่บแบบบ้านๆ้านเลยพี่น้องเด้อ เพื่อนกับซิกรับก้อนเลยพี่น้องบัดน,นี้กรับก้อนบายบายผ <c oughs> ัวกับจะล่ะยืนรถเพื่ออะผัวเพื่อนกันไปถ่ายยืนรถแล้วยานโก้โชคดีเดอ้อเดินทางปลอดภัยขอคบคุกขอบใจละลายเอาเป็ดมาฝากกันเลยไปยานโก้น <c oughs> ี่น้องกำลังเมื่อกับผัวเพื่อนนี่พี่น้องเด้อขี่รถจักมาเสือเ้อแคนยาวกับบสอสไซบอจักรมาเสือมาอยู่เ <c oughs> สือผ้าเดือนหน้านี่ก <c oughs> ัคลองแล้วเดือนหน้านี่กัคอ ตัเปีตเลยสิเอาอันเป็ดมาให้แล่สิกรับได้พี่น้องเลยคนว่าโอ้ยยู่กิดน้ำกันก้อนยังกรับถึงเมื่อว่ะเดินทางปลอดภัยเด้อตะเลงมัดันกะว่าเพิ่นฮอดบ้านเพิ่นละจาสิโทรถามว่าฮอดบ้านละบ่สิโถามเพิ่นเนา ไา้บายโอนก็ดีใจเลยพี่น้องดีใจแบบมีเอฟซีมหาแ่อยเห็นคลิปเจ้าคอยบึงคลิปเจ้าคอยติดตามเจ้า,าเพือ่อนวะตั้งแต่ออนอยู่ไทยผู้เพื่อนวะจะมาถามแม่จิต มาถามมีเอฟซีมาเฮือนเป็นอะไรดีใจดิพี่น่าภูมิใจดังแล้ววันี่กับกับบอวบาลดังหักแต่ว่าเพิ่นบกคิดบกฟันเนาะกับบูกาบบกเนึ้อบกฟันแบบเพิ่นสีติดตาแล้วการเพิ่นสีทามมาหอดเฮือนเนาะกับบูโฮเนาะเลยว่าแต่ภูมิใจแหละมีภูมิมหาก็ดีใจดิพีน่าแม่นสุดมากกับแม่จี้กับโบเคยจักรืถากับเห็นมหาลูกก็ดีใจปลื้มปลื้มใจน้ำเพิ่นเลยน้ำพี่น่า แม่เพราะว่าเฮากระเบลมนคนรวยพี่น้องกระไบ้มีอีหยังเป็นคนถูกยาเป็นคนลําบากคนหนึ่งแบบยังมีคนอยากมหาเฮาเป็นมันดีใจภูมิใจนะพี่น้องแย่าบาหมู่บางลังเกียดนะบางลังเกียิท่าน่ะเฮาเป็นเขามาเห็นกับเขาสชขึ้นได้กระเบูอดอกแต่ว่าเฮากับภูมิใจของตัวของเฮาเนาะมีภูมามหาแม่นมื่อนี้โอนสิไปสัมภาษณ์พ่อแอร์แล้วพี่น้องว่าเป็นอะไรมาสัมภาษณ์พ่อแอร์ตอบอ่ี่พี่น้อง รายดี่พี่น้องเป็นรายเอฟซีน,น,นะคะดีใจร้ายที่ว่ามีเอฟซีมาเยี่ยมมายามครอบครัวแม่จีดพ่อแอรพี่น้องกับแต่ก็ผ่านมากกับบมเคยมีนะบมเคยมีจะเครือพี่น้องแต่ว่าเมื่อนี้เรามีกับผู้สุดภาคภูมิใจร้ายที่ว่ายังมีเอฟซีที่ว่ายังคิดฮอดคิดถึงกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อแอแม่จีดพี่น้องนกักกระซ่องอขององิืนนำได้พี่น้องเด้อ อิ่มแซ่บแบบบ้านๆพี่น้องฝากติดตามเพื่อนเด้อจ้าภาคภูมิใจคิดว่าเฮากับบอลได้ลุยบอลได้มียังถูกมีคนถูกยากลําบากแค่มาอ่าเฮ็ดคลิปลง youtube แล้วก็คนติดตามกับบอลได้ไลน์นะพี่น้องบุคิดว่าเพิ่นสิมาหากดีใจอิ่มมั่นเฮือนอิ่มมั่นเฮื่อนเฮ้ากับบอลมีพี่น้องเลยคือเพิ่นเห็น นี่ก็มาต่อพี่น้องเด้อบัานี้คนจะมาเห็ดลาบกุ้งต่อหลังจากเอฟซีเมื่อปะแลวก็สเห็ดลาบกุ้งสุพอสุเมกินพี่น้องคุ่นจะแกะออกหัว,ห,วหัวเขาก็เอาไปต้มเดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋ยวรอติดตามเมืองน้ำกัน้ะพี่น้องนี่ก็คือหมองน้ำต้มแล้วพี่น้องเด้อชิต้มหัวกุ้งคนก็ใส่หัวขาด้วยพี่น้องใส่หัวขาลงไปกใส่กระชินไค ใส่ใบมะกรูดหมอกะ่ะห่อนแล้วพี่น้องพูดแล้วหมอกมันจะใส่ไปง้วด้วยจ้าใส่ปบงัวลงไปมันก็ใส่ปลาแดกด้วยจ้าวันนี้ใส่ปลาแดกน้ำพี่น้องคันก็ได้เทออกเวลาเ่าต่ำกุ้งนะพี่น้องเห็ดคือกับกร้าป่านลพี่น้องมีน้ำหอกะ พอดีถ้วยหนึ่งนะสดเนาะเขาก็มาใส่หัวกุ้งที่เขาแกะใส่ลงไปเลยพี่น้องใส่หัวกุ้งลงไปนะพี่น้องเด้อนำประแดวุวนกะได้แบ่งออกแล้วอันนี้ก็คือน้ำเขาเอาไว้ไปเห็ดน้ำซุปน้ำซุปขินกับลาบกุ้งแม่จีดก็ตังแกะเลยพี่น้องเด้อแกะกุ้ง แกบะนี้แล้วเขาก็เอาไปล้างพี่น้องล้างเขาก็มาพัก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 ให้มุ่นคือเขาพักปลาผักคือเขาพักปลาแล้วเขาก็เอามาตำพี่น้องตำคือเขาคล้ายๆกันพี่น้องแต่ว่าแซบว่าอันลาบกุ้งก็แซบไปพี่น้องเด้อแซบไปคนละแบบกับลาบปลาเด้อพี่น้องมาทำการพักเดยพี่น้องวันนี้ผักคือผักปลาแหละผักให้มันมุ่น ฮักก็มาลาบวิธีลาบกุ้งดูกพี่นอ้องเด้อเมื่อกี้ก็ทำการผักเนอะ ผักมุมคือผักตาด้วยพี่น้องเลอทีเห็ดลาบกุ้งหัวมันอ้นก็ไปทีมีน้ำหัวมันอ้นก็ไปต้มมีนำ้ำน้ำสุกน้ำดอันี่อ้นกะสิมาตำใบมะกรูดกับหัวขาด้วยพี่น้อง ตัของอนเฮาต้องตำใส่กัน,นพี่น้องเด้อซอกุงกับซอผงหอมพี่น้องซอสกระเท็ยมี่ที่ทำลาบกุ้งพี่น้องถ้าได้กินแล้วติดใจแซ่บอันนี้พี่น,อน้องเอาเห็ดเบิกแล้วพี่น้องเด้อหลังจากเฮาตำข่ากับใบมะกรูดแหลกแล้วละเฮากะเอากุ้งลงที่เฮาผักหมุนแล้วพี่น้อง เอาก็มาลงมามาตำเส่กันเราก็มาตำต้องผักให้แหลกๆแล้วก็ต้องตำให้มันแหลกๆพี่น้องครูพอมันจะเป็นมันจะเป็นก้อนมันจะเป็นเป็นก้อนนะพี่น้องมันคือเนื้อปลาแต่ว่ากินแล้วมันแซ่บพี่น้อง ใส่เป็นงัวพี่น้องมันตัดเป็นงัวใส่ ปปตั้ใบะกรูดก็คั่วค่ะใส่ก้วค่พี่น้องตอางออํา็ขวคัวใส่ใส่เพชดพงโอยยังพกกินเผ็ดก็ได้ที่ใิ่เผ็ดเแซดกระเซาะ เขาพี่น้องว่าอ,อยากเป็นก้นก่อนนำ้ำสุกเข้ากระแ,รแล้วพี่นอ้อนงอุดอปลาหอมใส่แล้วแต่ล่อลาบกุ้งพี่น้อง,องกุ้งนี่ใส่น้ำตัวดีเด้อพี่น้องเด้อบุกีปลาเนี่ยตาใสา่แหงแหงใส่น้ำร้ายแหงขึ้นกุ้งชื่อบอกขื่นพี่น้องถ้าใส่ร้ายมันจิเป็นตจงหลวงพี่น้อง ต้องใส่พอดีกับเนื้อกุ้งใส่น,น้ำปลาแดกลงนะครับถึงคนนองน้ำปลาแดกรดีิดต,ตาน มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งวิธีเห็ดลาบคุ้งไปเคยกินไปเคยเห็ดบอพี่น้องสูตรที่อดอามาแต่ไทยไปพี่น้องเก็บเ,เห็ดให้กินแซ่บอะไรอยากคือเห็ดอยากเห็ดสุปเปอร์ชม่กินพี่น้องเอาใส่ตองพี่น้องจะเล่นอีกมั้ย แหลกเลยที่แหลกค่ะใส่หอมบวลงไปดนะจ้ะพี่น้องใส่ผักชีพี่น้องผักชีก็คือพวกหอมป้อมนั่นเองเลยใส่ผักในหลานหเส่บพี่น้องมาเลยผักมาล้นแบบมีแต่ผักในบ้านพี่น้องเลยหัวหวงเขาล้นอันนั้นพี่น้องแน่หัวหวงเขาล้นลาบกุ้งก็แล้วก็จะพี่น้องแต่ว่าอยากใส่ผักหลายเกินไปยตรงนี้น้องมันจะมันชิเป็นลาบผักแล้ว แต่ว่ามันก็แก่ข้าวใส่ผักปลายกันมันหอมพี่น้องมันจะบไมออ่กินข้าวเลยแล้วพี่น้องมันนี้ลาบกุ้งเดี๋ยวลาไปก่อนเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปกินต่อเลยพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอุดมหาไซแม่จิตพออ่อแอกินกิน,ก,นกินแสบกินแสบ แบบบ้านๆเลยพี่น้องเดอ้อผักซองนี่เด้อจ้ากินแซบแบกบ,บ้านๆ FC ที่เป็นมหาอน้นผักซองคนนี้นเดอ้อพีบบนน่น้องเด้อลีสวัสดิเก็บแบบแฟนสาาลูกสานมผาแซบละจ้าแซกมหาไส้ลาไปก่อนพี่น้องสบ,บายดี